คุณป่ะพวกคุณป่ะ
ถวายพระใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ้าวขอนี่นี่นี่พวกคุณไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องแต่งชุดอย่างนี้พวกคุณอ่ะ
ถวายพระค่ะ
เขาเขาเตรียมมาให้ใส่
เขาเตรียมมาให้ค่ะ
เขานี่คือแม่หมอ
จะได้ดูอลังการแม่หมอ
แม่หมอกับอ่าโรงหล่อค่ะ
ลงรอกุมาร
เตรียมชุดมาให้เลย
เขาเอาเตรียมมาให้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โรงหล่อนี้เข้าไปลงพื้นที่ด้วยเลยค่ะ
อืม
คือก่อนวันที่จะมาวันของเรานะคะ
อืม
เขา จะเอาพระขึ้นรถแล้วก็จะเขียนว่า มอบถวายวัดป่าสามัคคีธรรม
อืม
แต่ก็จะมีพระหลายๆองค์โดยที่เอาชื่อพระเรา วัดเรา
แล้วก็เอาชื่อเรา
ถวายที่วัดเราแต่คือ
เป็นเจ้าภาพ
แล้วแล้วเอาเราเป็นเจ้าภาพ
อืม
แต่ก็เชิญหลายๆคนไปร่วมแห่ไปร่วมแห่
เป็นเจ้าภาพเหมือนกัน อืม
อืม
ในอำเภอ พรเจริญ
อืม
อันนี้คืออำเภอที่เราอยู่แล้วก็อีกอำเภอหนึ่งก็คือโซ่พิสัย เรา ทำงานอยู่ตรงนั้นคือสองวัน แล้ววันที่สามถึงจะมาแห่ตรงนี้ค่ะ
อืม
อันนี้คือถึงได้บอกว่ามันมัน
ถ้าฟังแบบนี้ก็หมายความว่าบางเคสก็มีการบริจาคจริง บางเคสก็ไม่ได้มีการบริจาคเต้าเรื่องขึ้นมา
คือคือเท่าที่พี่ฟังอะแก้วคือลักษณะเนี้ยเหมือนกับว่าเอ่อพระพุทธรูปเนี่ย ไปซื้อมาจริงในบางองค์
ครับ
แล้วก็ไปถวายแต่เงินที่มีการ
บริจาคเข้ามา
บริจาคเนี่ยไม่มีการไปให้วัดเลย
ใช่
ใช่ค่ะที่เดินเรี่ยไรที่เดินเรี่ยไรสองวันก็คือไม่มีไม่มีตังเลย
เพราะวัดไม่เคยได้เงินเลย
อืม
ไอ้เรานี่เข้าใจว่าเขาไปบริจาคให้พระแล้ว
แล้วไปเดินที่บ้านเราก็ไม่ได้เหมือนกัน
อืม
อืมอืมอืม
ค่ะ
สรุปแล้วที่รู้ก็คือวันที่นักข่าวลงพื้นที่เนาะ
ใช่เพิ่งจะรู้สองสามวันที่แล้ว
ใช่ค่ะวันที่นักข่าวลงพื้นที่
รู้ว่าพระไม่เงินไม่ได้ให้พระ
ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
ตลอดเวลาก็คือเข้าใจว่าพระน่ะได้ได้เงินที่เราไปเรียอะไรยมา
คือทางวัดได้เงิน
ใช่
ใช่ค่ะ
เข้าใจอย่างนั้น
ปรากฏวัดไม่เคยได้เลย
คือ
ใช่
ลักษณะอย่างนี้ค่ะพอแห่วัดแห่เข้ามาที่วัดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เราถือขันอยู่อย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเอาขันมาเดี๋ยวจะนับตังค์ ไอเราก็เห็นว่าเขาเป็นคนดูแลตรงนั้น
ครับ
เราก็เอาขันไปให้เขาเสร็จแล้วเขาก็ไป นั่งนับกันอยู่สามคน ที่จำได้ก็คือมีแม่หมอ
ครับ
แล้วก็โรงหล่อ
อืม
ที่เขานั่งนับแล้วอีกคนนึงเราจำไม่ได้เพราะเราไม่รู้จักเขา
ครับ
ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วก็คือเขาจะนั่งนับแล้วเราก็จะเห็นว่าเขาเอา ถุงมาวางไว้แล้วก็ใส่ใส่ใส่แยกแยกเป็นแบงค์ไป
อืมอืม
นะคะ
คือไอ้เรื่องนี้เนี่ยเราก็จะอย่าเพิ่งไปกล่าวหาว่าโรงหล่อเกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับผมเข้าใจว่าเราลองไปแจ้งความก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วให้พนักงานสอบสวนเนี่ยขยายผลดูว่าการดำเนินการของแม่หมอเนี่ยมีการแบ่งหน้าที่กับโรงหล่อหรือเปล่า ถ้าเขาเกี่ยวข้องในเรื่องของการหลอกลวงเขาก็อาจจะมีความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนได้ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะไปแจ้งความที่ที่ที่อยู่ที่บึงกาฬใช่ไหมครับก็ต้องไปแจ้งความที่บึงกาฬก่อน เพื่อให้ตำรวจเนี่ยเขามีการขอหมายเรียกเอกสารหรือว่าสอบปากคำอะไรเพิ่มเติมมันจะได้มีการขยายผล
อืม
นะครับถ้าเกิดเราไม่ทำยังไงยังไงเราก็ไม่ได้เงินคืนหรอกครับ ครับ
อืม ผมงงไปหมดเลยตอนเนี้ย แล้วจะทำยังไงอ่ะ
ผมงงตรงที่ว่าพี่เอาตรงๆนะครับคุณปาผมงงตรงที่ว่า แม่หมอเขาสลับร่างยังไงอะครับเวลาเขาเป็นเป็นกุมารบ้างเขาเป็นแม่หมอบ้างแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้คุยกับกุมารหรือคุยกับแม่หมออะครับ น้ำเสียงมันต่างกันหรือว่ายังไงครับ
เขาจะห้าวหาวครั้งแรกที่แบบคุย
เขาจะหาวก่อน
เขาจะหาวก่อนค่ะพอหาว
อ๋อพอเริ่มองค์ลง
สมมตินั่งคุยกันอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะหาว
เออเขาจะหาว
หาวหาวแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงเด็ก
ไอ้แก้วลองหาวสิ
ก็จะ
แก้วแก้วพูดเสียงกุมารให้ฟัง
นะใช่หาว
ไม่ได้
แล้วเขาจะเปลี่ยนเป็นเสียงเด็กอะค่ะ
แต่ตอนที่ประท้วงมัน
เขาเปลี่ยนเสียง
แล้วเวลาออกอะครับ
ออกก็
ก็ออกไปเลย
ก็ไปเลยค่ะ
ไปใช่
ไปเลย
หนึ่งน้ำเสียงสองก็คือบุคลิกภาพของเด็ก
ไปแล้วเหรอ
ใช่
ลุกลิกลุกลิก
แล้วก็ของผู้ใหญ่มันจะต่างกันของ
แล้วหาวนี่คือเดี๋ยวก็หาวเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออกแบบนี้
แต่แต่ที่มาถวายพระเขาเหมือนอยู่ทั้งวันเลยเนาะ
อยู่ทั้งวัน
อืม
เขาเป็นเด็กทั้งวันแหละลุกลิกวิ่งไปโน่นนี่นั่นพูดก็เสียงเด็กตอนที่มาถวายพระนะคะ มาแห่พระ